เกี่ยวกุ้งพี่น้องเอ้ย แรงมือเราเนี่ย กุ้งจ้ะกุ้งอืม กุ้งก็หลับละ <laughs> มันมัน มันมืดแล้วกุ้งหลับ มันมืดแล้วกุ้งหลับแล้ว
กุ้งนา
ใส่มะนาวก่อน ทำให้ตรงๆนะ มะนาว คั่วเกิน มีกุ้งทอดไว้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยกุ้งทอดแต่ไม่ได้ถ่ายวิธีทำให้พี่น้องมึงเด้อบ่ได้ถ่ายวิธีเอ็ดให้มึงเด้อ มึงเอาตอนกินได้นี่เถอะเอาพี่น้องเอ้ย กุ้งทอดทอดแล้วแล้วก็ ค่อยถ่ายแล้วบอกเนี่ย อัดตอนถ่ายก็บ่ได้อัดตอนทอด ใส่หอม หอมชี หอมสะระแหน่ผักแพรวรวมกันอยู่ในนี้เสร็จแล้วหั่นไว้แล้ว ใส่ปลาแดก ปลาร้าเด้อ ปลาร้าทำเองบ่ได้เอาปลาร้าขวด ใส่ผงนัว แซ่บๆ นะคะพี่น้องแซ่บๆบ่ ชิมก่อนนะ อืม แซ่บแซ่บ กุ้งทอด ผ้ากุ้งผ้ากุ้งจ้า คนตัวน้องตำเจียวกุ้ง คนไทยเรียกผ้ากุ้ง ผ้ากุ้งผ้ากุ้งแซ่บๆ อืม มันมอง อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเด้อมื้อเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยหน่อยเด้อเนี่ยนี้กินกุ้งทอด ผ้ากุ้งแซ่บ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  นะ